โรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 14 หมู่ 8 ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา มีอาณาบริเวณดังนี้ ทิศเหนืออยู่ติดกับร่องน้ำห้วยนกเขา ทิศใต้อยู่ติดกับถนนเขตติดต่อหมู่ที่ 3 ทิศตะวันออกติดต่อกับถนนในพื้นที่หมู่ที่ 8 ทิศตะวันตกติดต่อกับถนนในพื้นที่หมู่ที่ 8 โรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์ ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 174 คน
ข้าราชการครูและบุคลากรภายในโรงเรียน จำนวนบุคลากรในโรงเรียนทั้งสิ้น 18 คน แยกเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูประจำการ 11 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และนักการภารโรง 2 คน 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน 1.1 อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องประชุม บ้านพักครู 1. อาคารเรียนและอาคารประกอบ 2. พื้นที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้และห้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. บ้านพักครู 1.2 ระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และระบบการสื่อสาร 1. ระบบไฟฟ้า 2. ระบบน้ำ 3. ระบบสื่อสารและอินเทอร์เน็ต 1.3 ระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด สื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์การเรียนการสอน 1. ห้องปฏิบัติการ สื่อเทคโนโลยี และอุปกรณ์การเรียนการสอน 2. ห้องสมุดและห้องบริการอื่นๆ 1.4 ระบบความปลอดภัย ระบบกล้องวงจรปิด อุปกรณ์ความปลอดภัย รั้ว ทางหนีไฟที่ได้มาตรฐาน 1. การป้องกันความปลอดภัย 2. การสนับสนุนความปลอดภัย 2. ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.1 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำด้านวิชาการ มีความสามารถในการบริหารโดยเน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน 1. ภาพลักษณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้บริหาร 2. การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. การบริหารให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบาย แผน กลยุทธ์ และพันธกิจที่กำหนด 4. ภาวะผู้นำด้านการปฏิบัติงานและการแก้ไขปัญหา 5. ภาวะผู้นำด้านวิชาการ 6. ความเป็นผู้นำด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผล 7. ความเป็นผู้นำด้านชุมชนแห่งการเรียนรู้ 8. การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู 9. การดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็งต่อเนื่องและมีประสิทธิผล 10. ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล 11. นวัตกรรมในการบริหารจัดการ 12. ทักษะการสื่อสารด้านภาษาอังกฤษ 13. การประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน 2.2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถจัดการเรียนรู้ได้หลากหลาย ครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพครูอยู่เสมอ มีการนำผลการพัฒนาตนเองและวิชาชีพครูมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูผ่านการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ครูมีการสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนของตนเอง ครูมีการเผยแพร่สื่อนวัตกรรมการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ ครูมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูมีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่สอดคล้องกับ Digital Competency ซึ่งครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มีการวัดและประเมินผล การนำการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนาผู้เรียน ครูได้รับการพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ ครูผู้สอนมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน 3. ด้านการบริหารจัดการ 3.1 โครงสร้างการบริหารองค์กร โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และ สพท. 1. โครงสร้างการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการนำไปใช้ 3.2 การบริการ โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. การบริการที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ 2. การบริการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. การดูแลความปลอดภัย 3.3 การบริหารทรัพยากรบุคคล แผนพัฒนาบุคคลที่มีการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ และได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ 21 1. การบริหารจัดการบุคคล 2. การพัฒนาบุคลากร 3.4 การบริหารงบประมาณ โรงเรียนที่มีแผนการใช้งบประมาณ มีการตรวจสอบและสนับสนุนการบริหารงบประมาณอย่างต่อเนื่อง 1. การจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ 2. การตรวจสอบและสนับสนุนการบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดระบบสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษา การส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และมีดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย 1. การจัดระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา 2. การส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ 3.6 การบริหารจัดการ โรงเรียนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และได้รับการรองรับมาตรฐานการศึกษา 1. การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล การส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในหน่วยงาน 2. การเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆภายนอก 3. มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุก 4. มีการจัดระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา 4. ด้านการจัดการเรียนรู้ 4.1 หลักสูตร ทางโรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 4.2 การจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก 1. สถานศึกษามีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน โดยมีการประเมินการจัดการเรียนรู้ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 2. การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลและแหล่งเรียนรู้ สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา ใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสม จัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา พร้อมนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพ 3. การบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก สถานศึกษามีการบริหารจัดการชั้นเรียนและสร้างบรรยากาศชั้นเรียนเชิงปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข 4. การตรวจสอบประเมินผู้เรียนและนำผลมาพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีข้อมูลสารสนเทศในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนนำไปพัฒนาตนเอง และรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และนำผลมาปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 6. 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถสะท้อนทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ 7. ห้องเรียนสู่ความเป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียน2ภาษา 8. ห้องเรียนสู่ความเป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ 5. ด้านผู้เรียน 5.1 ผลการทดสอบระดับชาติ RT NT ONET 5.2 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียน การอ่านเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดและแก้ไขปัญหา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 1. การอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิด และแก้ไขปัญหา 3. การสร้างนวัตกรรม 4. การใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร 5. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 6. ความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ 5.3 การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รวมถึงมีสุขภาวะทางร่างกาย สุขภาพจิต และจิตสังคม 1. ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 2. มีสุขภาวะทางร่างกาย สุขภาพจิต และจิตสังคมที่ดี 4. อัตราการเข้าเรียนและการศึกษาต่อ จำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ศึกษาต่อและออกกลางคัน 1. นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นสูงสุด 2. นักเรียนที่ศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น 3. อัตราการออกกลางคันของนักเรียน 5.5 รางวัลและผลงานของนักเรียน ความสามารถพิเศษด้านวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และอื่นๆ 5.6 ทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน 1 โรงเรียน 1 อาชีพ